สวัสดีครับผมนะอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ เรามาได้มาเล่นเกมนะฮะจะมาสอนโหลดเกมกันนะครับเกมที่ผมจะดาวน์โหลดในวันนี้คือ Happy Wheels นะครับ ซึ่งต้องโหลดผ่านต้องโหลดนี่โหลดผ่าน โหลดในโปรแกรมอืม GigaTorrent นะฮะต้อง search หาชื่อเกม Happy Wheels นะฮะ ปึ๊บ ซึ่งมันจะมีแค่อันเดียวนะฮะซึ่งเร็วมากๆครับผม เป็นไฟล์ที่เล็กจริงๆนะครับอืมแล้วก็คลิกเข้าไปฮะ สำหรับคนที่ขี้เกียจนะฮะผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วขอย้ำนะฮะการโหลดนี้คือการโหลด ผ่านโปรแกรม Torrent เท่านั้นนะครับที่โหลดด้วยโปรแกรม Torrent เท่านั้น ซึ่งผมจะโหลดผ่านโปรแกรม uTorrent จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก่อนอื่นต้องมาโหลดไอ้นี่กันนะครับ Happy Wheel นะฮะ ก็ง่ายๆผมคลิกนี่ครับดาวน์โหลด Torrent นะคลิกดาวน์โหลดไปครับ มันจะคุณก็ดาวน์โหลดตามภาษาของคุณนะและเก็บโฟลเดอร์ที่คุณจำได้นะครับ หลังจากนั้นนะฮะนี่ครับกลับมาในส่วนของ uTorrent กันนะฮะคลิกฟรีดาวน์โหลดย้ำนะฮะฟรีดาวน์โหลดไม่ใช่นี้นะครับ นี่คือเสียเงินนี่คือไม่เสียเงินนะฮะเราเป็นคนไทยครับของฟรีชอบทุกคนจริงไหมฮะโอเคครับคลิกไม่เสียเงินครับ ก็ให้มันจะให้คนดาวน์โหลดนะฮะแล้วแต่คุณจะตั้งไว้ได้ไหนแล้วแต่คุณเลยนะครับ โอเคนะฮะ รอมันเสร็จกันครับ เป็นเกมที่เร็วมากนะฮะโปรแกรมนี้ง่ายมากครับ ซึ่งในในครั้งนี้ผมผมได้ติดตั้งโปรแกรมไว้ก่อนแล้วนะฮะ อาจผมอาจจะไม่ได้สอนการติดตั้งโปรแกรมนะฮะแต่ขอบอกว่ามันง่ายมากครับ เพราะท่านแค่คลิก ติดตั้งนะคลิกถัดไปถัดไปยอมรับถัดไปถัดไปแค่นั้นเองครับ ไม่ต้องอะไรมากมายนะฮะ แล้วก็เปิดโฟลเดอร์ คุณนะเปิดโฟลเดอร์เกมเปิดโฟลเดอร์ที่พวกท่านเซฟสิ่งที่เราโหลดไว้เมื่อกี้นะฮะ ก่อนอื่นเราต้องมานี่ก่อนนะครับมันได้ uTorrent ก่อนนะฮะไอ้นี่ไม่ต้องสนใจมันครับส่งอันนี้ก็พอนะฮะ ลบเลย โอเคนะครับคลิก uTorrent นะฮะ สำหรับบางคนที่ยังไม่มีติดตั้งนะผมมีแล้วไม่ต้องติดตั้งก็ได้นะครับ สักครู่นะโอเคครับ อย่างที่บอกว่าติดตั้งง่ายมากนะครับอืมต่อไปก็ต้อง คลิกนี้นะฮะ ต่อไปครับคลิกโฟลเดอร์ที่ท่านเก็บ เอ่ออะไร ที่โหลดมาจากโปรแกรมมาจากเว็บไซต์ Kick Talent นะฮะ คลิกครับผมปุ๊บ มันจะถามโฟลเดอร์ที่ให้มันอยู่นะครับ แล้วท่านเลือกได้ดีและเกมนะฮะตกลงครับผม รอจนมันเสร็จครับ คือไม่นานนะแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ความเร็วนะฮะ นี่ครับสี่เดือนกับอีกหนึ่งชั่วโมงเอ้ยสี่วันกับอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับคลิกขวานะฮะแล้วนี่คลิกสูบครับจะเร็วมากเป็นพิเศษนะฮะ รอจนเสร็จนะครับ เห็นไหมครับแป๊บเดียวเองนะฮะ อันที่จริงจะมาสอนโหลด Far Cry สามนะครับแต่ผมสังเกตแล้วว่า เออ ไอ้นี่ผมดาวน์โหลดประจำนะฮะมันได้ถูกแบนไปแล้วนะครับคือหายไปจาก King Talent แล้วหายไปไหนไม่รู้นะฮะเออก็เหลืออันแค่ที่โหลดนานๆนะผมเลยไม่อยากโหลดนะครับ ถ้าว่าวันไหนกลับมาผมก็โหลดอีกรอบนะฮะ โอเคนะครับเสร็จแล้ว สังเกตที่พอพอเสร็จมันจะกลายเป็นสีเขียวนะฮะ ดูสิ นี่อันนี้ครับปุ๊บอ่าโอเคคลิกขวานะฮะ เปิดโฟลเดอร์ที่บันทึกโอเคคลิกต่อนะฮะ เห็นไหมครับกากบาทนะฮะ ได้โฟลเดอร์นะครับ โอเคอย่างนี้นะฮะโฟลเดอร์ที่เซฟไว้อันนั้นที่ผมบอกเซฟนะฮะโอเคนะครับ คือขอย้ำนะฮะว่ามันเป็นการเล่นเกมที่แปลกประหลาดมากครับผม ไม่ต้องติดตั้งนะฮะเออแล้วไม่มีไม่มีเนี่ยท่านบางคนอาจหาไฟล์ อี เอ็กซ์ ดี ไม่มีไม่เจอนะครับ เข้าเกมง่ายๆนะฮะคลิก Happy Wheel ครับผม มันก็จะขึ้นมา เป็นอันนี้ครับเห็นไหมครับการงานสร้างมาครับ ข้าวไม่โดนให้ บางคนคิดว่าเล่นได้หรือเปล่าเล่นได้แล้วนี่คลิก play show เลยเลือกมานะครับอืมดี นี่นี่ก็เออนั่น เออ เห็นไหมครับเป็นเกมที่สนุกนะฮะเกมนี้ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย โอเคนะครับ สำหรับคนที่จะให้ผมโหลดเกมอะไรนะฮะโอ้ยเฮียโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยอมตายเถอะไปกูเถอะไปไปละ อืมยังไงยังไงครับสำหรับคนที่อยากให้ผมโหลดเกมอะไรนะเข้าใจอะไรนะครับทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยครับตอบแล้วผมจะมาโหลดมาทำคลิปบอกครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบายครับผม อย่าลืมกด subscribe ไลค์ก็แชร์